มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไปตบตัก ตบไหล่ ตบมือตบมือ เด็กๆกอดอกร้างตรงหันหน้ามาฟังคุณครูนะคะ จาก วันนี้นะคะจากกิจกรรมแรกตั้งแต่เช้ามาเลยจนถึงตอนนี้เด็กๆได้ทำกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยใช่ไหมคะ ไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะประกอบเพลงอะไรนะเพลงอะไรคะ เพลงอะไรคะ เพลงปลาฉลามหรือเพลง Baby Shark นั่นเองใช่ไหมคะใช่ไหม เด็กๆได้เรียนรู้เกี่ยวกับเพลงปลาฉลามแล้วก็สัตว์ที่มันอยู่ทำไมสัตว์น้ำที่มันอยู่ในทะเลก็คือตัวอะไรคะ ตัวอะไรเนี่ย ตัวอะไรนะลูก
แมงกะพรุน
โอ้แมงกะพรุนเก่งมากเลยยอดเยี่ยมเลย
เคยไปกิน
แมงกระพรุนนี่นะคะแมงกระพรุนมีลักษณะเป็นสีอะไรลูก
น้ำทะเล น้ำทะเลน้ำทะเล
แมงกระพรุนมันอยู่ในน้ำทะเลใช่ไหมคะและแมงกระพรุนมันมีลักษณะเป็นสีอะไร
อร่อยมาก
ตัวมันเป็นวุ้นใสๆสีอะไรคะ
สี
สีขาวใช่ไหมคะ แล้วก็มันมีอะไรเนี่ยแบบเนี้ย มันมีอะไร ขายาวๆเป็นเส้นตรงแบบนี้ใช่ไหมคะ หลากหลายสีเลยแบบสื่อที่คุณครูนำมาให้ อย่าง ลักษณะของมันเป็นวุ้นใสๆใช่ไหมคะแล้วก็มีขายาวๆดังในคำคล้องจองเดี๋ยวเรามาทบทวนคำคล้องจองอีกหนึ่งรอบเกี่ยวกับแมงกระพรุนเด็กๆอ่านตามนะคะฉันคือแมงกระพรุน
ฉันคือแมงกะพรุน
ไม่ได้ยินเลยเอาดังๆหน่อยค่ะฉันคือแมงกระพรุน
ฉันคือแมงกะพรุน
ตัวฉันเป็นวุ้นใสๆ
ฉันเป็นวุ้นใสๆ
ฉันแสนสนุกสุขใจ
ฉันแสนสนุกสุขใจ
ว่ายเล่นเรื่อยไป
ว่ายเล่นเรื่อยไป
ในท้องทะเล
ในท้องทะเล
อ้าวเก่งมากเลยเนี่ยเห็นไหมคำคล้องจองเขาก็ยังบอกเลยบอกว่าฉันคือแมงกระพรุนใช่ไหม ฉัน ตัวฉันเป็นวุ้นใสๆข้างบนมันก็จะเป็นตัววุ้นใสๆใช่ไหมคะสีขาว
เสร็จแล้วเหรอ
ฉันแสนสนุกสุขใจ
เหมือนกันนี้
ว่ายน้ำเรื่อยไปอยู่ในไหน
น้ำทะเล
เก่งมากเลยอยู่ในน้ำทะเลน้ำทะเลมันมีรสชาติเป็นยังไงคะ
เค็ม
เค็มใช่ไหมอร่อยเลยน้องเนิร์ดบอกว่าน้ำทะเลอร่อยมากเลย เพราะฉะนั้นนะคะเนี่ยคุณครูวันนี้ก็นำ สื่อแมงกะพรุนมาให้เด็กๆได้ดูแล้วก็ได้ทำกิจกรรมได้ทำอะไรเนี่ย
ก็น่ะทำที่ปรากฏ
ทำอะไรเนี่ยน้องปายหันหน้ามาค่ะ
ระบายสี
ระบายสีตัวอะไร
แมงกะพรุนแมงกะพรุน
ระบายสีแมงกะพรุนระบายสีแมงกะพรุนแล้วก็ทำไมคะฉีกใช่ไหม ฉีก กระดาษตามรอยปะเส้นตรงให้มันเป็นขาออกมาเป็นเส้นๆแบบนี้ใช่ไหมคะ นี่เดี๋ยวมาดูกันว่าผลงานของใคร ระบายสีแมงกะพรุนแล้วก็ทำขาแมงกะพรุนได้ตรงตามรอยปะเส้นตรงด้วยอ้าวอันนี้เป็นผลงานของน้องสิทธิ์ น้องสิทธิ์คนไหนยกมือขึ้น นี่น้องสิทธิ์ระบายสีสวยไหมคะ สวยไหมสวยอยู่ใช่ไหมคะแต่ว่าการฉีกตามรอยปะของน้องสิทธิ์เป็นยังไง ตรงตามรอยปะเส้นตรงไหมคะลูก ไม่ค่อยตรงใช่ไหมคะแสดงว่ากล้ามเนื้อมือ กล้ามเนื้อมัดเล็กเนี่ยของน้องสิทธิ์ยังไม่ค่อยแข็งแรงในการฉีกกระดาษใช่ไหมคะเลยทำให้บูดบูดเบี้ยวเบี้ยวไม่ค่อยจะตรงตามรอยเส้นปะเลยแต่ก็ไม่เป็นไรผลงานโดยรวมดีใช้ได้ปรบมือให้น้องสิทธิ์หน่อยเก่งมาก แล้วต่อไปอันนี้ของเขาระบายสีสวยมากเลย ของน้องเนิร์ดของน้องเนิร์ดนะคะของน้องเนิร์ด ของน้องเนิร์ดระบายสีสวยมากเลยน้องเนิร์ดยกมือขึ้นให้เพื่อนๆดู นี่นะคะ การระบายสีของน้องเนิร์ดใช้ได้แล้วก็การฉีก กระดาษ ตามรอยปะเส้นตรงเนี่ยของน้องเนิร์ดเนี่ยค่อนข้างที่จะฉีกใช้ได้เลยค่อนข้างที่จะตรงตามรอยปะที่คุณครูกำหนดไว้ปรบมือให้เพื่อนหน่อยเก่งมาก ต่อไปนะคะของน้อง Eve คนไหนยกมือขึ้น ของน้อง Eve เนี่ยระบายสี ได้ทำไมคะ เข้มได้สวยมากเลยแล้วก็ฉีกกระดาษเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะตรงกับเส้นประใช่ไหมคะ บางเส้นก็มีตรงบ้างมีไม่ตรงบ้างแล้วแต่เพราะว่ากล้ามเนื้อมือก็ยังไม่สามารถที่จะบังคับให้ตรงกับรอยปะของคุณครูได้ก็ไม่เป็นไรอันนี้คือเป็นกิจกรรมแรกที่เราได้ ทดลองทำกันเนาะ เดี๋ยวก็จะมีกิจกรรมอื่นๆให้ทำอีกต่อไปฝึกกล้ามเนื้อมือให้กล้ามเนื้อมือของเด็กๆนั้นทำไม แข็งแรงและพร้อมที่จะทำกิจกรรมอื่นๆไปอีกเยอะแยะมากมายเลย และในวันนี้นะคะผลงานของเด็กๆเนี่ยที่ทำมาในวันนี้นะ สวยแทบจะทุกคนเลยเนี่ยระบายสีสวยมากเลย เนี่ยมีน้องอีฟ นี่ก็สวย อันนี้ก็ของน้องแตงโม ใช่ไหม อันนี้ของน้องเทพ อันนี้ของน้องเทพระบายสีสวยแต่ใจร้อนไปหน่อยใช่ไหมคะ ไหนน้องเทพยกมือขึ้น น้องเทพเนี่ยใจร้อนไปหน่อยในการฉีกกระดาษทำให้ฉีกได้ตรงตามรอยปะไหมลูก ตรงไหมคะ ไม่ค่อยตรงเส้นนี้เกือบทำไมจะขาดหลุดไปเลยใช่ไหมขาของแมงกะพรุนจะขาดไปเลย เพราะว่าใจร้อน คุณครูบอกว่าเวลาการฉีกกระดาษเนี่ยต้องทำไม
แรง
ใจทำไม
ใจร้อน
ใจต้องเย็นๆใช่ไหมคะ อย่าใจร้อนเวลาในการฉีกตามรอยเส้นปะ ถ้าใจร้อนมันก็จะขาดแบบเนี้ย แต่ถ้าใจเย็นมันก็จะฉีกตรงตามรอยปะเส้นตรงที่คุณครูกำหนดไว้ให้แบบนี้ ไม่เป็นไร เด็กๆทำได้ดีมากแล้วในวันนี้ ปรบมือให้ตัวเองหน่อย เป็นกำลังใจให้ตัวเอง อ้าว เก่งมากเลยค่ะ และเดี๋ยวเรามาถ่ายรูปรวมกันค่ะ